สวัสดีค่ะ สำหรับผู้หญิงที่กำลังมีปัญหาเรื่องพุงยื่นย้วย หน้าท้องป่องเหมือนคนท้องสามเดือน แม้ว่าคุณจะไม่ได้เป็นคนอ้วนมากมายอะไร แต่รูปร่างไม่เข้าที่เอาซะเลย ทำไงดี งานนี้ก็คงต้องหาเวลาไปออกกำลังกายเบิร์นไขมันด่วนๆ และยังต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินด้วย เพราะอาหารที่คุณกินเข้าไปในแต่ละวัน อย่างพวกของทอด กาแฟ ชานม เป็นต้น ทำให้หุ่นพังแบบไม่รู้ตัว วันนี้เราจะมาแนะนำอาหารที่สาวๆ ควรทานเป็นมื้อเย็น อร่อย ย่อยง่าย แคลอรี่ต่ำ ตื่นมาพุงยุบใส่เสื้อผ้าสวยได้ดั่งใจเลย เรามาดูอย่างแรกกันเลยค่ะ โยเกิร์ต โยเกิร์ตเป็นแหล่งพลังงานที่ดี มีแคลเซียมสูง แถมยังมีแบคทีเรียชนิดดี ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกาย ช่วยให้ขับถ่ายได้สะดวก โยเกิร์ตอย่างเดียวอาจจะไม่อยู่ท้อง แนะนำให้กินคู่กับผักผลไม้ต่างๆ เช่น กล้วยหอม แอปเปิ้ล หรือผักผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ และยังสามารถใส่มูสลี่ อัลมอนด์ และอื่นๆเพิ่มเข้าไป ช่วยให้อิ่มท้องและเพิ่มสารอาหารให้ร่างกายอีกด้วยนะคะ สเต็กปลาหรือปลาย่าง มื้อเย็นควรกินระหว่าง หกโมงเย็น ไม่ควรเกิน หนึ่งทุ่ม เพื่อให้ร่างกายย่อยอาหารได้ดีที่สุด และควรเป็นเมนูที่มีโปรตีนสูง ไขมันต่ำ แนะนำเป็นสเต็กปลาแบบฝรั่ง หรือปลาย่างกินคู่กับผักต้มและน้ำพริกก็ได้ ไม่ต้องมีข้าวก็อิ่มอยู่ท้อง แต่ถ้ามันไม่อิ่มจริงๆ ก็สามารถทานข้าวได้หนึ่งทัพพีสำหรับเมนูต่อไปก็คืออกไก่ย่างหรือว่าอกไก่นึ่งนั่นเอง อกไก่เป็นอีกอย่างที่สาวๆ สายคลีนเขากินกันเป็นประจำ บางทีการกินแต่สลัดผักเป็นมื้อเย็นอย่างเดียวมันก็ไม่อิ่ม พอดึกๆมาก็หิวอีก ไม่ดีไม่ดีควรกินมื้อเย็นให้อิ่มไว้เลยดีกว่า แนะนำเป็นอกไก่ย่างหรืออกไก่นึ่ง กินกับผักต้ม เช่น แครอท ฟักทอง บรอกโคลี ดอกกะหล่ำ และอื่นๆ เอามาจิ้มกับน้ำสลัดแบบใส แคลอรี่น้อยเบาๆ ไข่ต้ม และผักผลไม้ต่างๆ ถ้าใครอยากลดพุงแบบเร่งด่วน ก็ต้องจัดมื้อเย็นแบบเคร่งครัด ลองเมนูนี้นะคะสาวๆ ไข่ต้มสองฟอง กินพร้อมกับผักผลไม้ต่างๆที่ชอบ เช่น กล้วยหอม แอปเปิ้ล ฝรั่ง ชมพู่ แคนตาลูป ฟักทองต้ม มันหวานต้ม เป็นต้น ควินัว เป็นธัญพืชที่มีประโยชน์เยอะมาก โด่งดังในแวดวงของอาหารคลีน นิยมนำมารับประทานแทนข้าว เพราะมีใยอาหารสูง แคลอรี่ต่ำ และยังมีสารอาหารจำเป็นต่างๆมากมาย แนะนำให้ลองทานเป็นข้าวผัดควินัว หรือสลัดควินัว ใส่น้ำสลัดแบบใสนะจ๊ะ ยำแซ่บๆ ส่วนใครที่รู้สึกว่าอาหารลดน้ำหนักมันจืดชืด ไม่ใช่เสมอไปนะคะ คุณสามารถเลือกทานอาหารรสแซ่บอร่อยๆได้เช่นกัน เพียงแต่ปรุงรสให้ลดเลเวลความเปรี้ยวความเผ็ดลงมาหน่อย เดี๋ยวจะแสบท้องจนเกินไป แนะนำเมนูยำวุ้นเส้น หมูมะนาว หมูคำหวาน ยำคอหมูย่าง อื่นๆ และควรทานคู่กับผักสดด้วย เช่น ก้านคะน้ากรอบๆ แตงกวา ผักกาดแก้ว ก็จะช่วยให้ลดความเผ็ดลงได้ ทำให้อิ่มท้องมากขึ้น และยังเสริมกากใยจากธรรมชาติ ช่วยเรื่องระบบขับถ่ายด้วยนะคะ มาถึงเมนูสุดท้าย ก็คือซุปหรือว่าเกาเหลานั่นเอง เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่มาช่วยชีวิตในมื้อเย็นของคุณ อิ่มอร่อยและไม่อ้วน แนะนำเป็นซุปผัก ซุปไก่ หรือต้มจืดหมูสับตำลึง แต่ถ้าใครอยากกินเกาเหลาก็ควรบอกแม่ค้าด้วยว่าไม่ใส่กระเทียมเจียวนะจ๊ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเมนูที่เรานำมาเสนอกันวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ